บทที่ 92 ข้อจำกัด อินทรีมังกรเพลิง ร่างของมันไม่ใหญ่มันสูงเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของคนเท่านั้นปีกของมันมีสีดำเช่นเดียวกับหินแร่เหล็กแต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของผู้คนได้มากที่สุดก็คือเปลวไฟสีแดงอันรุนแรงที่ปีกของมัน เปลวไฟสีแดงที่น่ากลัวนั้นร้อนมากจนสามารถหลอมเหล็กให้เหลวได้อย่างง่ายดายได้มีการกล่าวกันว่าพวกมันมีสายเลือดของมังกรไหลเวียนอยู่จึงถูกเรียกว่าอินทรีมังกรเพลิงเจ้านี่แหละหลิวหูพูดลั่วอูขมวดคิ้วเล็กน้อยอินทรีมังกรท่านแน่ใจหรือว่าต้องการจะเลือกมันถึงมันจะแข็งแกร่งก็จริงแต่นกอินทรีกับงูเป็นศัตรูกันตามธรรมชาติพวกมันไม่ถูกกันไม่ใช่เหรอนกอินทรีและงูเป็นศัตรูกันอย่างแท้โดยปกติแล้วผู้ใช้พลังวิญญาณไม่ได้เลือกสัตว์วิญญาณโดยคำนึงถึงความแข็งแกร่ง แต่จะเลือกสัตว์วิญญาณโดยคำนึงถึงความเข้ากันกับตัวเองหากสัตว์วิญญาณทั้งสองตัวของพวกเขาเป็นศัตรูกันความแข็งแกร่งในการร่วมมือกันก็คงจะลดลงอย่างมากใช่ข้าแน่ใจหลิวหูพยักหน้าความสับสนเล็กน้อยเกิดขึ้นในดวงตาของลั่วอูเขาพูดอย่างน้อยก็บอกข้าหน่อยว่าทำไมท่านถึงเลือกมันข้าไม่คิดว่ามันจะเหมาะกับท่าน มันแข็งแกร่งหลิวหูพูดอินทรีมังกรเพลิงเป็นหนึ่งในสัตว์วิญญาณที่ทรงอำนาจที่สุดในระดับทองลั่วอูขมวดคิ้วถึงมันจะแข็งแกร่งแต่ท่านก็ควรรู้ว่าบางครั้งสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งไม่ได้หมายความว่ามันจะเหมาะกับท่านที่สุดเสมอไป มันไม่จำเป็นที่ต้องแสวงหาแต่ความแข็งแกร่ง แต่มันมีพลังในการต่อสู้สูงนักหลิวหูพูดเบาๆความสับสนปรากฏระหว่างคิ้วของลั่วอูมันดูเริ่มจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอะไรคือพลังในการต่อสู้สูงกัน นี่คือสัตว์วิญญาณที่จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต ไม่ว่าเขาจะเลือกสัตว์อะไรมันก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผู้ใช้พลังวิญญาณ เมื่อคิดดูดีๆทันใดนั้นลั่วอูก็เข้าใจและเปลี่ยนสีหน้าเป็นรอยยิ้มอันขมขื่นท่านเลือกเพราะคำนึงถึงการต่อสู้ครั้งนี้ใช่ไหม หลิวหูพยักหน้าอินทรีมังกรเพลิงสามารถบินบนท้องฟ้าได้และความเร็วของมันก็เร็วมาก มันมีข้อได้เปรียบตามธรรมชาติในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว นอกจากนี้สัตว์วิญญาณในพื้นที่ป่าหงชา ส่วนมากจะเป็นงูแมลงและกิ้งก่าการโจมตีด้วยทักษะไฟของอินทรีมังกรเพลิงสามารถชนะทางสัตว์วิญญาณเหล่านั้นได้ นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าเลือกมันเหรอลั่วอูถาม หลิวหูพยักหน้าใช่ข้ารู้ว่าการแข่งขันครั้งนี้มีความสำคัญมาก หากเจ้าแพ้การสูญเสียที่เจ้าต้องได้รับมันใหญ่เกินไป หลิวหูไม่ได้เลือกอินทรีมังกรเพลิงเพื่อตัวเขาเอง เขาเลือกเพราะอยากให้ลั่วอูชนะการประลอง ลั่วอูพูดไม่ออกไปครู่หนึ่งเขาไม่มีทางเลือกนอกจากตบไหล่หลิวหูไม่ต้องกังวลไปหน้าข้าจะชนะแน่นอนท่านสามารถเลือกสิ่งที่ท่านต้องการจริงๆได้เลยผู้คนรอบๆของพรรคหงชาต่างก็รู้สึกโกรธเมื่อพวกเขาได้ยินสิ่งนี้ เด็กคนนี้ช่างโอหัง อาจารย์หงนั้นเป็นถึงหัวหน้าผู้ปรับแต่งพลังวิญญาณของหอคอยหงชาทั้งๆที่รู้ว่า ต้องเผชิญหน้ากับอาจารย์หงผู้นั้นเขาคนนี้กลับกล้าพูดเช่นนี้ แม้แต่ลู่หยางพิงเองก็เปลี่ยนท่าทางจากที่ไม่แยแสต่อสิ่งต่างๆเป็นมองดูลั่วอูอย่างไม่พอใจเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามลู่หยางพิงนั้นก็มีความมั่นใจสูงในฐานะผู้ใช้พลังวิญญาณระดับทองเขาจึงไม่คิดอะไรมากอยู่ดี ท่านสามารถเลือกสิ่งที่ท่านต้องการจริงๆได้เลย หลังจากได้ยินสิ่งที่ลั่วอู่พูด ในที่สุดหลิวหูก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อย เขาเดินออกไปอีกครั้งโดยคราวนี้เขามองไปที่แมงป่องพิษยักษ์ มันเป็นแมงป่องขนาดใหญ่ปกคลุมด้วยสีดำสนิท มันมีสี่ขาและสองก้ามตะขอพิษที่ด้านหลัง ตั้งตรงมันสูงยิ่งกว่าคนสองคนร่างของมันกลืนไปกับความมืดอันน่ากลัว มันเป็นแมงป่องที่มีพิษ พิษของสัตว์วิญญาณระดับทอง พิษของมันร้ายแรงมากตะขอพิษอันแข็งแกร่ง และทรงพลังไม่เพียงแต่สามารถยิงพิษออกมาได้ แต่ยังมีพลังทำลายล้างสูง และสามารถฉีกเหล็กได้ง่ายๆ ตัวนี้แหละหลิวหูนึกถึงมันและอยากจะพูดออกมาลั่วอู่ครุ่นคิดสักครู่แล้วพยักหน้า แม้ว่าแมงป่องพิษยักษ์จะไม่ได้แข็งแกร่ง แต่ตะขอพิษของมันนั้น มีพลังมาก ไม่มีใครกล้าที่จะลองดีกับมันในป่า ยิ่งไปกว่านั้นสัตว์วิญญาณของหลิวหูสองตัวแรกยังเป็นแมงมุมดอกไม้ และงูทมิฬปีกกระดูกทั้งสองตัวเป็นสัตว์วิญญาณที่ใช้การโจมตีประเภทพิษ ด้วยการเลือกสัตว์วิญญาณตัวนี้ มาร่วมด้วยเหมือนว่าหลิวหูได้ตัดสินใจที่จะมุ่งสู่เส้นทางแห่งผู้ใช้พิษ ก็แค่นั้นแหละลั่วอูกวักมือเรียกคนงานชายที่อยู่ข้างเขาและพูดว่า ช่วยข้านำแมงป่องพิษยักษ์ย้ายตัวนั้นไปที่โรงเรือนได้หรือเปล่า คนงานชายข้างๆเขารีบขนส่งแมงป่องพิษยักษ์ในทันที เนื่องจากลั่วอูได้เลือกสัตว์วิญญาณที่จะทำให้อาจารย์หงได้เปรียบ ท่านอาจารย์หงเดินเข้ามาจากข้างนอกดวงตาของเขาก็กวาดไปทั่วห้องโถง และเขาก็เริ่มเลือกสัตว์วิญญาณที่เขาต้องการจะปรับแต่ง คนงานคนหนึ่งเดินออกมามอบถ้วยชาให้อาจารย์หง อาจารย์หงรับชานั้นมา จากนั้นเขาก็ตรงไปที่อินทรีมังกรเพลิงและพูดอย่างมั่นใจ ถ้าอย่างนั้นข้าจะขอเลือกเจ้านี่เอง แล้วคนงานชายผู้นั้นก็ส่งอินทรีมังกรเพลิงไปยังโรงเรือน ใบหน้าของหลิวหูแสดงถึงความขมขื่น แย่ชะมัดเจ้านั่นมันดันเลือกนกอินทรีมังกรเพลิงซะได้ ไม่ว่าจะเป็นแง่มุมไหนอินทรีมังกรเพลิง ก็สามารถบดขยี้แมงป่องพิษยักษ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งสามารถกล่าวได้ว่าเป็นสัตว์วิญญาณชนะทางที่แมงป่องพิษยักษ์ไม่มีทางที่จะต่อสู้กลับได้ อินทรีมังกรเพลิงมีความสามารถในการบินขึ้นไปบนท้องฟ้า ส่วนแมงป่องพิษยักษ์นั้นมักซ่อนตัวอยู่ตามธรรมชาติ มันจึงเสียเปรียบการโจมตีด้วยไฟของอินทรีมังกรเพลิง สามารถทำลายเปลือกของแมงป่องพิษยักษ์ได้อย่างง่ายดาย ลั่วอูขมวดคิ้วเล็กน้อยทันใดนั้น ก็รีบไปหยิบถ้วยชาในมือของอาจารย์หง คนงานชายข้างๆสั่นกลัวและรีบไปหยุดเขา เจ้าคิดจะทำอะไรนะ หลบออกไปหน้า ลั่วอูผลักคนงานชายออกไปแล้ว เปิดฝาถ้วยชาก็พบว่ามีคำเขียนอยู่3คำว่าแมงป่องพิษยักษ์ ใบหน้าของอาจารย์หงดูหงุดหงิดเล็กน้อย น่าสนใจดีนี่ ลั่วอูพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย พร้อมยิ้มที่มุมปากของเขา ท่านอาจารย์หง เจ้าจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงเอ่ย ถ้วยชานั้นได้เปิดเผยตัวเลือกสัตว์วิญญาณของลั่วอูเพื่อให้อาจารย์หงสามารถเลือกสัตว์วิญญาณที่ชนะทางมาปรับแต่งได้ คดโกงกันหน้าด้านๆ อาจารย์หงตั้งสติอยู่ครู่หนึ่ง และพูดออกมาว่าข้ายังไม่ทันเห็นคำในถ้วยชาเลยข้าเลือกอินทรีมังกรเพลิง เพราะมันรู้สึกว่าทรงพลัง แก้ตัวแบบนี้เนี่ยนะไปเลือกมาใหม่เลยหลิวหูโวยวาย หากลัวอูไม่เอะใจเกี่ยวกับถ้วยน้ำชา เขาคงจะแพ้การประลองไปโดยปริยาย ในเวลานี้ดวงตามีสายตาของผู้แข็งแกร่งหลายจ้องมองมาที่ร่างของหลิวหูเขาได้แต่มองไปรอบๆอย่างระมัดระวังและลดเสียงของเขาลง ที่นี่มีผู้ใช้พลังวิญญาณระดับสูงอยู่อย่างน้อย4คน ระวังตัวไว้นะนายน้อย แม้ว่าทีมหงชาจะไม่กล้าโจมตีลั่วอูอย่างเปิดเผย แต่ถ้าลั่วอูมีปัญหาพวกเขาก็มีเหตุผลเพียงพอที่จะลงโทษสักเล็กน้อย มีประกายความโกรธในดวงตาของลั่วอูแต่ในไม่ช้ามันก็ถูกสงบลงเขาพูดอย่างใจเย็น มันไม่สำคัญหรอก ข้าทำได้ดีกว่านี้ หลิวหูประหลาดใจเล็กน้อย ไม่มีทาง อาจารย์หงรู้สึกโกรธมาก นี่ไม่ต่างไปจากการหักหน้าเขา ในกรณีนี้เหมือนกับว่าหลัวอูตอกหน้าอีกฝ่ายว่า เขาไม่จำเป็นต้องเลือกสัตว์วิญญาณใหม่อีกครั้งจากนั้นเขาพูดออกมาเบาๆ อย่ากังวลไปเชื่อใจข้าเถอะลั่วอูพูดกับหลิวหูแล้วหันไปมองอาจารย์หง เจ้ายังต้องการที่จะประลองทั้งๆอย่างนี้ต่อไปไหม โอหังนัก ถ้าเจ้าต้องการประลองทั้งๆแบบนี้ข้าก็จะไม่ห้าม ท่านอาจารย์หงพูดอย่างเย็นชา ปากของลั่วอูยกขึ้นเล็กน้อย งั้นก็มาประลองกัน แต่ข้าขอเลือกสัตว์วิญญาณเพิ่มเล็กน้อย ลู่หยางพิงผู้ซึ่งเฝ้าดูอยู่ทันใดนั้น ก็พูดขึ้นว่า ทั้งคู่สามารถเลือกได้เพียงตัวเดียวนี่คือกฎ ไม่ต้องกังวลไปข้าแค่จะเลือกสัตว์วิญญาณทั่วๆไปสัก 2-3 ตัวเท่านั้นเอง อีกอย่างข้าพร้อมจะซื้อไม่มีปัญหาอะไรหรอกน่า หลังจากพูดจบประโยคลั่วอูก็เริ่มเลือกสัตว์วิญญาณที่เขาต้องการ ลู่หยางพิงยกคิ้วของเขาและกำลังจะคัดค้านอย่างไรก็ตาม เมื่อเห็นว่าลั่วอูเลือกสัตว์วิญญาณระดับต่ำที่ไม่ต่างไปจากขยะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรอีก นอกจากนี้อีกฝ่ายก็กำลังจ่ายค่าสัตว์วิญญาณเหล่านั้น เขาจึงไม่ได้หยุด พวกมันเป็นเพียงสัตว์วิญญาณระดับขยะเขาจะเอาไปทำอะไรได้ บทที่ 93 การปรับแต่ง ลั่วอูเลือกสัตว์วิญญาณเพิ่มมา 3 ชนิด ตัวแรกคือหนูหาวิญญาณระดับทองแดง สัตว์วิญญาณหนูตัวเล็กๆที่เก่งในการขุดหลุม มันอ่อนแอในด้านความแข็งแกร่งแต่มีความสามารถในการดมกลิ่นสูงมัน จึงมีส่วนสำคัญอย่างมากในการขุดหาหินวิญญาณในเมืองแร่วิญญาณ ตัวที่2ด้วงเหล็กไหล สัตว์วิญญาณประเภทแมลงขนาดเท่าฝ่ามือมีความเร็วในการคลานอยู่ที่ปานกลาง เมื่อตกอยู่ในอันตรายมันจะนอนตัวลง และใช้เปลือกแข็งที่เหมือนกับฝาหม้อสีดำปกป้องตัวเอง เนื่องจากทักษะแข็งตัวของมันสามารถเสริมการป้องกันด้วยเปลือกแข็งของมันได้บางคน จึงเรียกมันว่าแมลงเต่า ตัวสุดท้ายสัตว์วิญญาณระดับเงินตั๊กแตนตำข้าววายุคลั่ง มันเป็นตั๊กแตนตำข้าวสีเขียวสูงราวๆครึ่งหนึ่งของคนทั่วไปมันครอบครองทักษะลม ที่หาได้ยากในเหล่าสัตว์วิญญาณมันมีลำตัวที่เบาและสามารถเปลี่ยนรูปร่าง ให้ผอมอลงได้โดยใบมีดอันคมกริบและแหนบคู่ที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอาวุธทำให้มันสามารถทำลายหินและต้นไม้ได้อย่างง่ายดาย สัตว์วิญญาณชนิดนี้ไม่ได้มีถิ่นที่อยู่พื้นที่เขตป่าวงชาหอคอยหงชาได้ซื้อมันมาจากพื้นที่อื่น เพื่อเพิ่มความหลากหลายของสัตว์วิญญาณในร้าน เลือกสัตว์วิญญาณ3ชนิดนี้มาอย่างละ10ตัวแล้วส่งพวกมันไปที่โรงเรือนของข้าลั่วอูกล่าว คนงานที่อยู่ข้างๆเขารู้สึกประหลาดใจได้เหรอขอรับ มันไม่ได้ผิดกฎจัดการซะสิลั่วอูกรอกตาของเขาแล้วโยนถุงใส่หินวิญญาณเอาเงินนี่ไป คนงานชายคนนั้นรับเงินมาและไม่มีอะไรจะพูดต่อ ดังนั้นเขาจึงสุ่มเลือกหนูหาวิญญาณด้วงเหล็กไหลและตั๊กแตนตำข้าววายุคลั่งมาอย่างละ10 ตัว ตามกฎแล้วทั้งคู่จะสามารถเลือกสัตว์วิญญาณระดับทองได้เพียงตัวเดียวเท่านั้นสำหรับการปรับแต่งเว้นแต่ว่าการปรับแต่งนั้นล้มเหลว และส่งผลให้เกิดการตายของสัตว์วิญญาณจนต้องหาตัวใหม่มาแทนที่ แน่นอนว่าสัตว์วิญญาณระดับต่ำไม่ได้อยู่ในกฎนี้ ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมนายน้อยหลิวหูยังคงเป็นห่วง นี่เป็นการเริ่มต้นที่ไม่ดี ลั่วอูให้ความมั่นใจแก่เขาและจากนั้นก็ตรงไปที่โรงเรือนของเขาเองเขารู้ดีว่ามันมีการจำกัดเวลาสำหรับการปรับแต่งดังนั้นเขาจึงต้องรีบไม่ให้เสียเวลาไปเปล่า ฮ่าฮ่า อีกด้านหนึ่งอาจารย์หงก็ได้นำอินทรีมังกรเพลิงของเขาเข้ามาในโรงเรือนพร้อมกับยาล้ำค่าจำนวนมาก ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเวทีชั่วคราวสำหรับการต่อสู้ของสัตว์วิญญาณก็ถูกเตรียมการจนเสร็จสิ้น สถานที่ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ว่างนอกเมืองไมมู่ในส่วนที่เป็นทะเลทรายนั้นนุ่มแต่ก็ไม่นุ่มเกินไปจนกลายเป็นทรายดูดและไม่ได้เข้าไปลึกเกินไปถึงกลางทะเลทราย พื้นที่อันว่างเปล่าถูกล้อมรอบด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นสนามประลองและบริเวณโดยรอบก็เต็มไปด้วยผู้คนที่มุ่งหวังจะมาชมการต่อสู้ในวันนี้ การต่อสู้ระหว่างสัตว์วิญญาณระดับทองนั้นหาดูได้ยากมาก ยิ่งไปกว่านั้นทุกคนต่างก็รู้ถึงความหมายของคำว่าการต่อสู้ของสัตว์วิญญาณ การสู้จนตาย ไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่าฝ่ายหนึ่งจะสูญสิ้น กล่าวก็คือต้องมีเลือดของสัตว์วิญญาณระดับทองที่สูญสิ้นลงในจุดนั้น หลังจากเข้าสู่โรงเรือนลั่วอุกตรวจสอบยืนยันว่าห้องนั้นไม่ได้ถูกลอบสังเกตการอยู่และเข้าสู่มิติหายไป โชคดีที่ในตอนนี้เขามีแต้มเซียนสะสมไว้อยู่มากมิฉะนั้นลั่วอูคงจะมีปัญหาเล็กน้อย การปรับแต่งสัตว์วิญญาณระดับทองนั้นก็มีค่าใช้จ่ายสูงและเสียแต้มเซียนมากมายมหาศาล สังเคราะห์ ลั่วอูเรียกส่วนต่อประสานการสังเคราะห์ หากเขาต้องการเพิ่มพลังการต่อสู้ของสัตว์วิญญาณในช่วงเวลาสั้นๆการประทับตราเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือได้มากที่สุด เลือกทักษะ ทักษะระดับ 4 ดำดินของหนูหาวิญญาณระดับทองแดง สกิลนี้ไม่ใช่การขุดหลุมง่ายๆแต่เป็นการลงไป ในพื้นดินโดยตรงสร้างทางเดินใต้ดินอย่างรวดเร็วและทำลายพื้นดินเพื่อโจมตีคู่ต่อสู้ ดังนั้นมันจึงถือเป็นทักษะการต่อสู้ทักษะดำดินระดับ 4 ราคา 50 แต้มเซียนประทับตราสำเร็จลั่วอูได้รับตราทักษะการขุดมาแล้วเรียบร้อยมาเลยต้าหวงเจ้าน่าจะเรียนรู้มันได้นะลั่วอูลองสลักตราทักษะบนต้าหวง ประสบความสำเร็จ อัตราการประสบความสำเร็จของการแกะสลักตราลงบนสัตว์วิญญาณระดับทองแดงนั้นสูงมาก จากนั้นลั่วอูก็มองไปที่แมงป่องพิษยักษ์ตาของเจ้าแล้วล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลวหลังจากผ่านไป100 ครั้งติดต่อกันตราประทับก็หายไปอย่างสมบูรณ์ลั่วอูไม่แปลกใจเลยอัตราความสำเร็จของการประทับตราลงบนสัตว์วิญญาณระดับทองนั้นต่ำกว่ามากและเป็นเรื่องปกติที่จะล้มเหลวหลายร้อยครั้งต่อไปประทับตรา ล้มเหลวทำต่อไปวนไปหลายๆรอบหลังจากผ่านไป73ครั้งเขาก็ประสบความสำเร็จเลือกทักษะต่อไปด้วงเหล็กไหลทักษะที่เลือกแข็งตัวระดับ B ราคา100แต้มเซียนด้วยความสามารถนี้เปลือกของด้วงอันแข็งแกร่งจะถูกเสริมการป้องกันเพิ่มขึ้นอย่างมากซึ่งในความเป็นจริงก็จะมีการเสริมแกร่งเพิ่มขึ้นไปอีกมันเพิ่มความต้านทานอย่างมากความสามารถในการต้านทานหลังจากที่ใช้ทักษะแข็งตัวนั้นให้ผลดีลั่วอูพยายามประทับตราทักษะแข็งตัวบนต้าหวงล้มเหลวลองอีกครั้งล้มเหลวต้าหวงมองลั่วอูอย่างบริสุทธิ์ใจดูเหมือนว่าต้าหวงไม่สามารถเรียนรู้ทักษะนี้ได้จะเป็นการดีกว่าที่จะยอมรับความจริงและยกมันให้กับแมงป่องพิษยักษ์ล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลวลั่วอูทำซ้ำไปหลายครั้งหลังจากนั้นประมาณ200ครั้งในที่สุดก็สำเร็จพลังวิญญาณของลั่วอูเกือบหมดไปแล้วโชคดียังดีที่เวลาภายในมิติไหลและโลกภายนอกดำเนินไปด้วยอัตราที่แตกต่างกันเขาจึงมีเวลาพอที่จะฟื้นพลังวิญญาณของเขาได้จากนั้นก็มีตั๊กแตนตำข้าววายุคลั่งระดับเงินเหตุผลในการเลือกตั๊กแตนตำข้าววายุคลั่งนั้นก็ง่ายๆเพราะมันมีทักษะระดับ A ที่หายากพิธีศพกางเขนคลั่งมันเป็นทักษะที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างของร่างกายด้วยความถี่สูงสร้างเงาเสมือนนับสิบด้วยความเร็วที่เหนือกว่าสร้างความสับสนให้กับฝ่ายตรงข้ามการโจมตีสร้างความเสียหายอย่างมาก ความสามารถนี้ค่อนข้างคล้ายกับทักษะการทำสงครามของการตีกระดูกผีทักษะที่เลือกพิธีศพกางเขนคลั่งระดับ A ราคา200แต้มเซียนลั่วอูก็พยายามลงตราให้กับต้าหวงครั้งนี้โชคดีที่เขาประสบความสำเร็จส่วนรายต่อไปนั้นคือการเดินทางอันยาวนานและน่าเบื่อของการประทับตราแต่ลั่วอูก็ยังโชคดีประมาณ105ครั้งเขาก็ประสบความสำเร็จลั่วอูเห็นว่ายังมีเวลาเหลืออีกมากดังนั้นเขาจึงใช้โอกาสนี้ที่จะลงประทับตราทักษะก้าวพริบตาให้กับแมงป่องพิษยักษ์ซึ่งทักษะก็ได้ถูกประทับตราออกมาแต่ลั่วอูก็ยังไม่พอใจต้นกำเนิดของแมงป่องพิษยักษ์นั้นค่อนข้างแข็งแกร่งในบรรดาวิญญาณระดับทองมันจัดอยู่ในอันดับที่แข็งแกร่งที่สุด ในแง่ของศักยภาพของพื้นเพของมันควรจะเป็นถึงระดับทองมิติสิกล่าวคือตราบใดที่ฝึกฝนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมันจะสามารถเติบโตเป็นวิญญาณระดับ10ได้ซึ่งศักยภาพทางเผ่าพันธุ์ของอินทรีมังกรเพลิงเองก็ควรเป็นระดับทองมิติ10เช่นกันหรือก็คือแง่ของศักยภาพแมงป่องพิษนั้นยังไม่มีข้อได้เปรียบหลังจากการผ่านการปรับแต่งของอาจารย์หงศักยภาพดั้งเดิมของอินทรีมังกรน่าจะเพิ่มขึ้นเป็นระดับเพชรได้ง่ายๆซึ่งเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดแม้ว่าระดับจะยังคงไม่เปลี่ยนแปลงแต่มันก็น่ากลัวมากที่เขาสามารถยกระดับประสิทธิภาพการรบได้เหมือนกับแร้งทรายที่สามารถกำจัดกระต่ายแห่งแดนสาบสูญในระดับเดียวกันได้อย่างง่ายฮ่าฮ่ายกระดับแก่นวิญญาณลั่วอูกัดฟันของเขาและเลือกการตัดสินใจที่เจ็บปวดครั้งนี้จะทำให้เขาต้องเสียแต้มเสียนมากขึ้นกว่าครั้งไหนฮ่าฮ่าไหปีศาจเองก็มีระบบรองรับทักษะการยกระดับแก่นวิญญาณเช่นกันเพียงสำหรับแหล่งที่มาของการยกระดับแก่นวิญญาณระดับทองต้องใช้แต้มเสียนมากเกินไปต่อให้พยายามประหยัดแค่ไหนก็คงเริ่มที่ 8,000 แต้มเซียนโชคดีที่ศักยภาพเผ่าพันธุ์ของแมงป่องพิษยักษ์อยู่ไม่ห่างจากระดับทองเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วผู้คนที่รออยู่นอกสนามประลองชั่วคราวแทบอดใจรอไม่ไหวและในที่สุดเวลาก็มาถึงแล้วอาจารย์หงเดินออกจากโรงเรือนอย่างมีความสุขคราวนี้มันเป็นไปอย่างราบรื่นเขารู้สึกค่อนข้างสบายใจและรู้สึกมั่นใจอาจารย์หงยืนยันว่าในที่สุดเขาก็ข้ามกำแพงและก้าวเข้าสู่ตำแหน่งผู้ปรับแต่งระดับอาวุโสได้สำเร็จการปรับแต่งครั้งนี้เป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจที่สุดในชีวิตของเขาแกจะเอาอะไรมาสู้ข้างั้นหรือลั่วอูบทที่ 14 ไม่มีทางชนะท่านอาจารย์หงเดินออกมาแล้วมีคนตะโกนมีเสียงเชียร์ดังขึ้นในลานประลองออกมาแล้วอาจารย์หงสนุกเพลิดเพลินไปกับเสียงเชียร์ในฐานะผู้ปรับแต่งอาวุโสเพียงคนเดียวในพื้นที่เขตวงชาเขาสมควรได้รับเสียงเชียร์ดังกล่าวแม้ว่าเขาจะไม่ได้บอกใครแต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขาในการดื่มด่ำกับช่วงเวลานี้ข้างในโรงเรือนนั้นเละเทะไปหมดซากของแมลงและอาหารกระจัดกระจายอยู่บนพื้นพร้อมกับกองสมุนไพรหายากนับไม่ถ้วนหมดเมื่ออินทรีมังกรเพลิงได้ยินเสียงของอาจารย์หงมันก็เปิดตาอย่างช้าๆมันเป็นดวงตาที่เฉียบคมซึ่งทำให้คนรู้สึกเย็นไปถึงสันหลังเปลวไฟสีแดงอันน่าสะพรึงกลัวควบแน่นระหว่างปีกกลายเป็นปีกเพลิงขนาดใหญ่ทันทีเสียงแหลมสูงดังลั่นไปทั่วเปลวไฟหมุนวนขึ้นไปบนท้องฟ้าจากนั้นเปลวไฟนั้นก็พุ่งผ่านท้องฟ้าไปผู้คนมองเห็นได้เพียงแค่มีปีกเปลวไฟขนาดใหญ่บินอยู่เหนือท้องฟ้าอากาศเต็มไปด้วยลมหายใจอันร้อนแรงพร้อมเสียงตะโกนและอุทานของฝูงชนระดับทองมิติที่10แก่นวิญญาณระดับเพชรมันเป็นผลของการปรับแต่งที่สมบูรณ์แบบมันคือการปรับแต่งที่สมบูรณ์แบบเพื่อยกระดับแก่นวิญญาณดั้งเดิมให้แข็งแกร่งขึ้นและยกระดับของมิติวิญญาณไปถึงขีดจำกัดซึ่งเป็นเรื่องยากมากที่จะทำได้สำเร็จดวงตาของลู่หยางพิงเต็มไปด้วยความประหลาดใจวิชาลับของอาจารย์หงนั้นช่างยอดเยี่ยมจริงๆด้วยศักยภาพเดิมของอินทรีมังกรเพลิงที่มีโอกาสเติบโตได้ถึงระดับทองแต่มันก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของตัวมันเองด้วยไม่ใช่ว่าแค่มีศักยภาพสูงแล้วมันจะสามารถเติบโตไปจนถึงระดับนี้ได้อินทรีมังกรเพลิงตัวนี้มันดูแข็งแรงมากหากใครไปถึงระดับทองแล้วได้มันมาครอบครองหลักก็จะต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนบางทีอาจยังได้ขี่มันขณะที่สู้อีกด้วยข้าละอิจฉาจริงๆข้าคงจะติดใจน่าดูถ้าได้นั่งบนมันการต่อสู้บนสัตว์วิญญาณเป็นสิ่งที่เหล่าผู้ใช้พลังวิญญาณปรารถนาเสมอข้าเดาไม่ถูกเลยว่าเจ้าของร้านลั่วแห่งศาลาไปอยู่จะเลือกสัตว์วิญญาณชนิดไหนและจะใช้วิธีการใดปรับแต่งข้าเดาว่าก็คงจะชนะยากอยู่ดีนั่นแหละถึงกระต่ายแห่งแดนสาบสูญของเจ้าของร้านลั่วอู่เมื่อวานนี้มันจะน่าทึ่งก็เถอะแต่มันก็เป็นแค่สัตว์วิญญาณระดับทองแดงใช่แล้วยิ่งสัตว์วิญญาณระดับสูงขึ้นความยากลำบากในการปรับแต่งเองก็จะเพิ่มขึ้นบางทีอาจจะ2เท่าเลยด้วยซ้ำเพราะแบบนั้นและผู้ปรับแต่งวิญญาณอาวุโสถึงมีเกียรติใช่ไหมล่ะมีการพูดคุยกันมากมายหลังจากได้เห็นอินทรีมังกรเพลิงผู้คนส่วนใหญ่ก็คิดแล้วว่าอาจารย์หงน่าจะเป็นผู้ชนะการต่อสู้นั่นอะไรนะทันใดนั้นก็มีเสียงร้องประหลาดใจไม่ไกลนักดูเหมือนว่าจะมีเงาดำข้ามทะเลทรายแล่นผ่านไปมาอย่างรวดเร็วดูเหมือนว่าจะเป็นแมงป่องตัวใหญ่มีผู้ชายนั่งอยู่บนแมงป่องด้วยนั่นมันลั่วอูเจ้าของร้านลั่วแห่งศาลาไปอยู่นี่นาเขาปรับแต่งมันเสร็จแล้วและการต่อสู้อันสั่นสะเทือนไปทั้งสวรรค์ก็กำลังจะเริ่มต้นแล้วสินะบางคนเริ่มถูมือด้วยความตื่นเต้นชายที่มีดวงตาแหลมคมคนหนึ่งมองไปที่รูปลักษณ์ของแมงป่องการต่อสู้อันสั่นสะเทือนไปทั้งสวรรค์อะไรกันเล่าดูสัตว์วิญญาณที่เจ้าของร้านลั่วอูเลือกมาซะก่อนสิแมงป่องพิษยักษ์นั่นไงไม่จริงน่าแมงป่องพิษยักษ์ย้ายเนี่ยนะมันแพ้ทางอินทรีมังกรเพลิงนี่มันยิ่งกว่าคำว่าแพ้ทางอีกสัตว์วิญญาณสายพิษเกรงกลัวไฟสัตว์ที่อยู่บนพื้นกลัวสัตว์ที่บินได้และแมลงก็กลัวทั้งไฟทั้งสัตว์บินได้อินทรีมังกรเพลิงตัวเดียวให้ไปสู้กับแมงป่องพิษยักษ์ทั้งฝูงก็ยังได้ด่วนสรุปไปหรือเปล่าบางคนอยากรู้อยากเห็นถ้าระดับมิติวิญญาณสูงกว่าก็อาจจะยังมีโอกาสเมื่อแมงป่องพิษยักษ์เดินมาถึงสนามประลองผู้คนต่างก็ผิดหวังอย่างสมบูรณ์สัตว์วิญญาณระดับทองมิติที่10แก่นวิญญาณระดับทองคำมันไม่ได้ถูกยกระดับแก่นวิญญาณไปถึงระดับเพชรแค่ในแง่ของระดับแก่นวิญญาณที่ต่างกันก็ว่าแย่แล้ว นี่ยังมีเรื่องของการแพ้ทางด้วยสายพันธุ์สัตว์วิญญาณอีกลั่วอูแพ้แล้วนี่เป็นปฏิกิริยาแรกของทุกๆคนที่เห็นโดยไม่มีใครคิดที่จะคัดค้านลั่วอูกระโดดลงมาจากแมงป่องพิษยักษ์และพึมพำด้วยเสียงเบาๆมันไม่เหมาะที่จะเอามาเป็นพาหนะเลยให้ตักขอพิษมันแกว่งไปแกว่งมาแถวแถวหน้าผากน่ากลัวชะมัดนั่นคือสัตว์วิญญาณที่เจ้าปรับแต่งอย่างนั้นหรือท่านอาจารย์หงพูดด้วยน้ำเสียงประชดประชันเล็กน้อยลั่วอูพยักหน้าใช่ไม่เลวใช่ไหมล่ะเปลือกสีดำดั้งเดิมของแมงป่องพิษนั้นดูมีความหนามากกว่าเดิม และร่างกายก็มีขนาดใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อยตะขอพิษขนาดใหญ่สูงเทียบเท่าร่างกายมนุษย์ดูน่าสะพรึงกลัว ข้าคิดว่าเจ้าจะทำให้ข้าประหลาดใจ แต่ข้าไม่ได้คาดคิดว่าจะเป็นแบบนี้ อาจารย์หงส่ายหัวแล้วจ้องมองไปที่อินทรีมังกรเพลิงของเขา ก่อนหน้านี้เขากลัวลั่วอูจริงๆแต่ตอนนี้เขาโล่งใจแล้ว ต่อให้แมงป่องพิษยักษ์ย้ายตัวนี้จะมีแก่นวิญญาณระดับเพชรมันจะสามารถเอาชนะสัตว์วิญญาณที่ชนะทางตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบได้หรือไง อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาจะมีทักษะแค่ในการฝึกฝนสัตว์วิญญาณระดับล่าง ลั่วอูชำเลืองมองดูอินทรีมังกรเพลิงจากนั้นก็พยักหน้าและยกย่องสุดยอดมากที่เจ้าปรับแต่งแก่นวิญญาณของมันไปถึงระดับเพชรได้ แต่มันก็แค่ไปได้สูงสุดที่การแตะระดับเพชร เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะอาจารย์หงจ้องมองมาที่เขา ลั่วอูกล่าวต่อแก่นวิญญาณระดับเพชรนั้นมีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนหากอินทรีมังกรเพลิงไปถึงระดับเพชรมันจะยิ่งเพิ่มงานหนักให้เจ้าอีก ด้วยพลังของไหปีศาจลั่วอูสามารถดูข้อมูลของอินทรีมังกรเพลิงได้อย่างง่ายดาย ทั่วไปสามารถตัดสินระดับของแก่นวิญญาณได้ไม่ยากแต่พวกเขาไม่สามารถทำการตัดสิน ถึงคุณภาพของมันได้พวกเขาควรรู้ว่าในระดับเดียวกันแก่นวิญญาณนั้นได้ถูกแบ่งออกเป็นสูงและต่ำเจ้ากล้าสอนข้าเรื่องระดับของแก่นวิญญาณงั้นหรือเจ้าเนี่ยนะอาจารย์หงผู้ใช้พลังวิญญาณระดับทองโกรธและหัวเราะออกมา ลั่วอูหัวเราะเบาๆและสัมผัสไปที่ก้ามขนาดใหญ่ของแมงป่องพิษแม้ว่าข้าให้โอกาสมันไปถึงแก่นวิญญาณทองคำได้เท่านั้น แต่ข้าก็ให้โอกาสมันแล้ว เสียงลดลง แมงป่องพิษยักษ์เริ่มปล่อยลมหายใจดั้งเดิมออกมาอย่างสมบูรณ์ มันแข็งแรงและไม่ขาดช่วง มันห่างจากระดับเพชรเพียงนิดเดียวเท่านั้น สัตว์วิญญาณตัวนี้กำลังจะข้ามผ่านอดีตไปเพื่อทำสิ่งใหม่ ที่ชีวิตนี้มันอาจจะไม่สามารถทำได้สำเร็จเลยก็ได้ แต่มันก็ยังพอมีความเป็นไปได้อย่างน้อยหนึ่งข้อ ความเป็นไปได้ของการวิวัฒนาการอันเป็นอิสระ ใบหน้าของอาจารย์หงเปลี่ยนไปเล็กน้อย ในบรรดาผู้ชมมีคนผู้ชาญฉลาดบางคนรู้สึกได้ถึงจังหวะลมหายใจแมงป่องพิษยักษ์และคิดได้ถึงการวิวัฒนาการในทันที แมงป่องตัวนี้มีแนวโน้มที่จะวิวัฒนาการ ในแง่ของมูลค่ามันน่าจะสูงกว่าอินทรีมังกรเพลิงที่ยังเป็นสัตว์วิญญาณระดับทองคำสุดท้ายแล้วมันก็ยากที่จะทำให้สัตว์วิญญาณออกมาสมบูรณ์ อาจารย์หงสูดหายใจเข้าลึกๆข้าต้องยอมรับว่าเจ้าทำให้ข้าประหลาดใจได้จริงๆในแง่ของความสามารถในการปรับแต่งไม่แน่ข้าเองก็กลัวว่าเจ้าอาจจะแข็งแกร่งกว่าข้า ลั่วอู่ยิ้ม อย่างไรก็ตามเขาคิดกับตัวเอง เสียดายข้าไม่มีแต้มเซียนเพียงพอเขาตั้งใจจะให้แมงป่องพิษยักษ์ได้ออกไปในสภาพที่วิวัฒนาการไปแล้วมากกว่าเรียกได้ว่าลั่วอู่อยากที่จะรอบคอบไว้ก่อน แล้วมันจะทำไมล่ะต่อให้ทุกแง่มุมของอินทรีมังกรเพลิงได้รับการพัฒนาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะแก่นวิญญาณของอินทรีมังกรเพลิงที่ได้รับการปรับแต่งเป็นพิเศษ การปรับแต่งอินทรีมังกรเพลิงและแมงป่องพิษยักษ์ของพวกเราไม่ใช่เพื่อการประมูล แต่เป็นเพื่อใช้สู้ในสนามประลองเจ้าคิดว่าจะชนะข้าได้อย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าคิดว่าจะชนะข้าได้อย่างไรงั้นเหรออาจารย์หงมองดูลั่วอู่อย่างน่าสงสาร จะชนะได้อย่างไร เพียงแค่ความรักและมิตรภาพไม่สามารถทำให้ชนะได้ หลายคนรู้สึกเสียใจแน่นอนว่า หากพวกเขาได้รับอนุญาตให้เลือกสัตว์วิญญาณหนึ่งตัวพวกเขาส่วนใหญ่ก็คงจะเลือกแมงป่องพิษยักษ์เช่นกัน เพราะอนาคตของมันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเผ่าพันธุ์ของตัวมันเอง อย่างไรก็ตามหากให้พวกเขาเดิมพันว่าใครจะเป็นผู้ชนะก็คงไม่มีใครเลือกแมงป่องพิษยักษ์ เพราะช่องว่างความแข็งแรงของพวกมันทั้งสองก็ขึ้นอยู่ที่เผ่าพันธุ์ของพวกมันเนี่ยแหละ หลิวหูรู้สึกผิด ทำไมเขาถึงไม่มั่นคงในตัวเลือกถ้าเขายืนยันหนักแน่นในการเลือกอินทรีมังกรเพลิงลั่วอู่ก็คงจะไม่ต้องมาแพ้